ผู้คนส่วนใหญ่มักจะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมามาเป็นความคิดในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการนึกถึงอดีตก็ตาม หรือว่าจะเป็นการที่นำเอาความคิดหรือว่าประสบการณ์เดิมๆเนี่ยมาใช้กับชีวิตประจำวัน เช่นว่าถ้าเราไปเจอเจอผู้คนใหม่ๆ เราก็จะมักจะนึกว่าเอ้ยต้องไม่มีใครจริงใจเหมือนในอดีตแน่ๆเลย หรือว่าบางทีเนี่ยการที่จะเริ่มต้นที่จะมีความรักใหม่ หรือว่าการเริ่มต้นที่จะมีประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยเราก็มักจะคิดว่าเฮ้ยคนใหม่เนี่ยก็เหมือนกับคนเก่าแน่ๆเลยนะมันทำให้เรารู้สึกว่า เออถ้าเกิดว่าเราต้องเริ่มอะไรใหม่เนี่ยมันจะต้องทำให้เราเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเดิมแน่ๆ พอเราคิดแบบนี้เราก็จะมี mindset ชีวิตเราอ่ะมันจะดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว มันก็เลยกลายเป็นความคิดที่ทำให้เราเนี่ยติดอยู่กับที่เดิม ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไปไหน หรือว่ารู้สึกว่าต้องจำยอมในชีวิตแบบเดิมๆสำหรับอะไรที่มันเป็น pattern เดิมๆ อกหักซ้ำๆ ผิดหวังซ้ำๆ เจอเพื่อนร่วมงานไม่ดีซ้ำๆ แม้ว่าจะย้ายที่ไปแล้วก็ตามเนี่ย มันเป็น pattern เดิมๆของชีวิตเนี่ยมันเกิดจากการที่เราไม่คิดที่จะเรียนรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมา ไม่เคยคิดที่จะตื่นรู้จากประสบการณ์เดิม แล้วตระหนักรู้ว่าไอ้ power ที่แท้จริงหรือว่าพลังที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ปัจจุบันจำไว้ว่าพลังงานที่สำคัญที่สุดคือพลังงานณปัจจุบันค่ะ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังเสียงจิตวิญญาณของเรา หรือว่า inner power ของเราเนี่ยเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เราต้องการ ให้จิตวิญญาณให้หัวใจเนี่ยนำทางเราโฟกัสไปที่เป้าหมาย ถามจิตวิญญาณข้างในของเราเนี่ยว่าฉันจะต้องทำอะไร ถ้าฉันต้องการเป็นคนใหม่ ถ้าฉันต้องการแก้ไขสถานการณ์เดิมๆ หรือว่าถ้าฉันต้องการที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่ทำให้ฉันดีขึ้น inner จิตวิญญาณของฉันช่วยฉันทีได้ไหม ลองถามดูแล้วคุณจะรู้ว่า เฮ้ย พลังงานหรือว่า power ที่มันอยู่กับตัวคุณเนี่ย มันมีพลังมากๆเลยค่ะ